ก็ถืออันไม่อัน ไม่ ไม่สามารถได้เป็น ไม่สามารถ ไม่ช่วงนี้ ก็ได้อัน แก้ง่วงง่วงแห้ง ตอนนี้ ง่วงหลาย เศษน้ำ มะเขือสุกเต็มเลย เพราะต้นนั้น มะขามเทศทั้งหลัง มะขามเทศ หรือว่า ภาษาบ้านนอกอีสานเอิ้นมะขาม ลำไรแหละก็เลยงาม ได้กินตลอดเลยจ้ะ อันนี้ กินเบิดปีนั่นแหละ ลำไรแหละก็เลยงาม ได้กินตลอดเลยจ้ะ อันนี้ กินเบิดปีนั่นแหละ ยามนี่อันใบฟักขาอัน โลนเขาสิปงไหม บรรยากาศบ้านสวนยามแลงประมาณนี้เลยจ้ะ อันนี้เป็นต้น เพกาหรือว่าลิ้นฟ้า ขอให้นักเรียนเป็นนักเรียนทุกปีเลยเด้ สวัสดี ทักทายยามเย็นค่ะ บรรยากาศบ้านสวน บ้านสวนเกษตร ก็เลยทยอยหด ขอบคุณที่เขารับชมนะจ๊ะ จำลองออกสวัสดีจ้า บรรยากาศยามแลงสิล่ะทั้งหดสวน ทั้งหดผักหดผักหดต้น เขากล้องได้ สวัสดีนะคะ ขอบคุณค่ะ ตอนนี้รดน้ำ หน้าแล้งหดหลายอีหลี ปีกายยังหดคักปีกายมันแรงโดน โอ้คักหดแดง สวัสดีนะจ้า ทั้งข้าถืออันใหม่อยู่ บ่ได้ใส่แว่นตา เพีย เอาจุ่มกันไว้เลย มันก็ได้ช่ำถ้าต้องช่ำยากนี่ เพราะว่ามันเป็นช่วงที่เขาต้องอัน โลน ตรงนี้ใบไม้ก็เริ่มอันตรงขึ้นมาใหม่แล้วเด้ ต้น ที่มันโลนก่อนก็ขึ้นมาก่อน แต่ผัก ยามมันโชยมาค่ะ เป็นห่วงหนัก สิแล้วง่ายได้อของต้นไม้นี่ น่าซื้อน่ากิน ผสมวิตามินกินแล้วแข็งแรง สวนผักแลงามสวย ผมก็จะไปเสียบลงถุง อันนี้ก็เป็น ผักแพรวมาจะได้กินเห็ดบ่พี่น้องว่านี่ เอาเสียมาใส่เลยเด้ เอาเสียเห็ดมาใส่ได้ได้ปีหนึ่งเลยเด้ ปีสิมานี่เป็นสองน่าซื้อน่ากิน ผสมวิตามินกินแล้วแข็งแรง สวนผักแลงามสวย เสาร์ว่าได้หดหลาย ข้าไปงานหลายอย่าง ก็เลยได้หดหน่อยๆบัดตอนแรกมาได้หดหลาย เลี้ยว อืมอันนี้ลมเย็นดีดี ลมพัด ลมพัดต้นไม้ คนที่เขารับชมนะจ๊ะขอบคุณที่เป็นกำลังใจ ที่รับชม บ่ได้ไลฟ์สดโดน ส่วนมากไลฟ์สดนะมันจะไม่มีสัญญาณ เน็ตบ่แห้ง นั่นข้าวเดียวก็ตัดไป ไล่ได้ทีละข้าว ยามนี่อันใบผักขาอัน โลนเขาสิปงไหม หดหลายตัวช่วงนี้ ช่วงนี้จะหดหลายค่ะเจ้า ลมคือกันกับว่า คือฝนสิตกแหละแต่เอาเอา ถ้าพี่น้องว่าสิหดต้นไม้ล่ะ พามาเบิ่ง เอาไปอันนั่นเราก็เอาตักไว้ มันว่าเจ้าของตักไว้มุมใด นี่ ออกดอกค่าถุงแล้วยังไม่ได้ปลูกเลย ของเว้นนะฮอดหลาย ถึงเวลาเนี่ยก็คือรดน้ำต้นไม้ละ ก็เลยลองไล่สดลองมา ไปไล่ข้างนอกนะ ไม่รู้เป็นในสัญญาณไม่ค่อยดีแต่ว่าอยู่นี่มันมี อืมอันนี้ลมเย็นดีดี ลมพัด ลมพัดต้นไม้ สวัสดีขอบคุณที่เขารับ ขอบขอบคุณที่รับชมนะ อันนี้บ้านพร้อมมันก็เลยไข่เนี่ยก็เลยไล่ได้ ถ้าเอาไปข้าง แต่ว่ามันนี้ร่มเย็นดีอยู่ ร่มเย็นดี แต่รดน้ำต้นไม้อีก น้องหมาหกตัว น้องหมาก็มีน้องน้องน้องจีจี้ นี่น้อง รดน้ำต้นไม้ต่อไป เอาบรรยากาศเย็นๆ อันนี้คือน้องชะอม ชะอมเสียบไป สงสัยมันจะเป็นพริกสามเดือน ประมาณนี้แหละ น่าจะเป็นพริกสามเดือนออกดอกเร็วปะเนี่ย เอามาที่แรกนึกว่ามันเป็นพริกอัน ต้มจ้ะ จำลองจิรพัฒน์ ขอบคุณค่ะ จ้าพักสำนีละจ้าจะคำแล้ว ค่ะขอบคุณจ้าสวัสดีค่ะ ลงหน้าลงหลังกันเด้ โอเคเอามา เฮ็ดงานอยู่ทางนี้ก็เอามาเลี้ยวหลังนี่เลี้ยวหาอันนั้นได้นี่ เลี้ยวหาขากล่องได้ ลงมุมเอาไปใส่ ย่างไปย่างมาแล้วบัดนี้หลังบ้านเด้ ฮอดหน้าบ้านแล้วก็ฮอดหลังบ้าน คำพอดีล่ะ แล้วก็น้องกระทิงแดง แล้วก็น้องซูหลง สวนเกษตรแม่ปูดอง ก็จะอยู่กับ ต้นไม้ กับน้องกับน้องๆ ขอให้นักเรียนเป็นนักเรียน ร่มเย็นดี ก็จะเหลือทั้งหลังบ้าน ลงหน้าลงหลังกันเด้